ก็ผิดหวังนิดหน่อยนะ
ยังไงเอ่ย
ก็คิดว่าตัวเองชนะนะครับ
คิดว่าตัวเองชนะ
มันน่าจะผ่านแล้วดู
ครับ
แล้วด้วยอาวุธอะไรที่เราคิดว่าเราชนะเขาครับ
ตอนแรกก็ไม่มั่นใจแต่เขาเดินมาโดนแข้งหลายดอกนั้น
อืม
มั่นใจเลยครับ
ต้นต้นเป็นไงบ้างสำหรับเรา
ต้นนี่เขาแรงแล้วเขาตัวใหญ่นะ
ต้นต้นเขาตัวใหญ่ แล้วน้องเริ่มที่จะมั่นใจอาวุธอะไรยกไหนว่าเราเริ่มชนะน้องเขาแล้ว
คิดว่าหมัดแข้งผมก็ได้บ้างนะ
เข้าชัดเจนกว่าเนาะ
แล้ว แล้ววงในนะ
แล้วมัน วงในก็เหนียวกว่า
หักล้มมา
แล้วน้ำหนักอะไรนะที่บอกเมื่อกี้นะ
อ๋อร้อยสิบสองนะ
แล้ววันนี้ต่อยเท่าไหร่ลูก
ร้อยสิบห้า
อ๋อ มันใหญ่ไป
ใหญ่ใหญ่มากเลย
แล้วเมื่อกี้ที่ต่างคนต่างเต้นเนี่ย ในใจเราเรามั่นใจว่าชนะน้องเขากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ ห้าสิบห้าสิบแล้วตอนแรกแต่ตอนเขาเดินมาโดนแข้งผมหลายทีอะ
อ่า
ผมมั่นใจว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่พอชูเสมอเนี่ยคือแบบ
ผิดหวังนิดหน่อยนะ
ผิดหวังเลยเนาะเนาะสิ่งที่ต้องแก้ไขมีไหมครับวันนี้
ก็เรื่องกำลังนะครับ
อ่า เรื่องกำลังเนาะสิ่งที่เราพอใจครับ
ครับ อะไรครับ
สิ่งที่เราคิดว่าเราเราพอใจในตัวเองคืออะไรครับ
ก็หมัด
หมัดเนาะ
ครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์เจริญทรัพย์ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับลูกศิษย์วันนี้มองยังไงครับ
ก็ก็ภูมิใจอ่ะเพราะว่าให้เขาต้านความใหญ่อยู่วันนี้
ครับ
เล็กกว่าเยอะนะ
แล้วเมื่อกี้ที่พูดพูดว่าร้อยเท่าไหร่นะครับ อีกทีหนึ่ง
ถ้าถ้าเขาจัดเจอกันใหม่ร้อยสิบสอง
ขอร้อยสิบสองอะนะ
เออล้มค่าตัวกันเลยก็ได้
ร้อยสิบห้าเนี่ยไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
แล้ววันนี้ที่น้องต่างที่พี่บอกว่าอย่าเข้าแล้ว จังหวะนั้นที่ต่างคนต่างเต้น
โอ้ยมันมัน ต้นยกห้าเนี่ยพอได้ล้มดอกนั้นมันก็ มันน่าจะนะแต่ว่าอย่างอย่างว่าเนี่ยเขาตัดสินไปแล้วเราก็เออโอเค
ครับ ครับ
ยอมรับ
ก็ยอมรับคำตัดสินนะครับ
ครับครับ
โอเคครับพี่
ไม่เป็นไรเอาใหม่
ก็ให้กำลังใจต่อไปนะครับครับน้องสวัสดีครับ
ครับ